ท่านมาสเตอร์ ท่านมาสเตอร์ ตื่นเถอะค่ะ
นั่นเสียงใครน่ะ ทำไมเสียงมันเพราะจัง เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกัน
เย้ ท่านมาสเตอร์ตื่นแล้ว ท่านมาสเตอร์คะ
จะจะเดี๋ยวก่อน นี่เธอน่ะ จะทำอะไรกันแน่
โอ้ย
ฉันไม่ได้ใช้แรงขนาดนั้นนี่นา อาเร ที่นี่คือที่ไหนกัน
ข้าทำให้ท่านมาสเตอร์รำคาญใจงั้นเหรอ เช่นนั้นข้าขอตัวไปก่อนนะเจ้าคะ
เอ๋ สาวสวยในชุดโบราณมาจากที่ไหนกันน่ะ ไม่จริงนะ ที่นี่มัน จริงๆแล้วเราควรจะทำโอทีอยู่ไม่ใช่หรอ อะไรกัน ทำไมล่ะ ทำไมลบไม่ได้ ไม่มีเวลาแล้วนะ ฉันเข้ามาอยู่ในเบื้องหลังแล้วนี่ ทำไมล่ะ ทำไมลบไม่ได้กันล่ะ เอ้ย เชียเชียแล้วไง นิ้วมือฉัน นิ้วมือติด ใช่ ฉันจำได้แล้ว ฉันถูกขอให้ทำโอทีเพื่อแก้ไขบั๊กในเกม ฉันถูกขอให้ทำโอทีและโดนไฟช็อตและดูเหมือนว่าฉันจะยังแก้บั๊กเกมไม่เสร็จด้วย ที่นี่มันอะไรวะเนี่ย ฉันควรจะถูกช่วยชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ใช่หรอ ไหนโรงพยาบาลถึงสวยขนาดนี้ล่ะ เออ แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ทำไมถึงดูคุ้นตาแปลกๆไอ้หยาของงับหน่อย นี่มันทองแท้เลยไม่ใช่หรอ ที่นี่คงจะเป็นสถานที่ถ่ายทำอะไรสักอย่างแหละนะ ถ้าเป็นละครใครสักคนก็คงจะซื้อบัลลังก์ทองคำนี้ได้ และในฐานะที่เป็นหนึ่งใน สองร้อยยี่สิบเอ็ด โปรแกรมเมอร์ชั้นสูง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่น่ะจะเป็นการกลั่นแกล้งโดยเพื่อนร่วมงาน เดี๋ยวนะ หรือว่าฉันอาจจะถูกไฟช็อตแล้วตาย แล้วฉันก็มาเกิดใหม่ในร่างนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้เย่เกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเกิดใหม่แบบนี้ จะว่าไป ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าจะเป็นนายน้อยของตระกูลคนรวยสักแห่งสินะ ไม่ก็องค์ชายเจ้าสำนักชื่อดังสักแห่งคงไม่ใช่ลูกชายคนโตของตระกูลขุนนางธรรมดาธรรมดาแหง ว้าฮ่าฮ่าอยู่ที่นี่มีความสุขกว่าต้องทำงานล่วงเวลาเสียอีก แล้วก็สมัยโบราณน่ะมีเมียทั้งสี่ห้าคนก็ไม่ผิดหรอกใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่า ขอรายงานครับมาสเตอร์ ตอนนี้เซียนดาบได้ทำการสังหารศัตรูไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนในหมู่บ้านเซียนถัง และยังได้รับทองคำมาอีก สามพัน ตำลึง เงินอีก เก้าพัน ตำลึง และอาวุธอีกนับไม่ถ้วนขอรับ นี่คือนายรายงานให้ฉันฟังใช่ไหม อะไร สิบสาม สิบสาม นะ เครื่องบินเหรอ ในเมื่อเป็นข่าวดีก็ขอตอบกลับไปหน่อยก็แล้วกัน ทำได้ดีมาก ขอบพระทัยพะยะค่ะ ท่านมาสเตอร์ผู้สังหารอย่างเด็ดขาด อำนาจสถานโลกา กระหม่อมขอทูลลา สังหารเด็ดขาด สังหารหมู่บ้านเซียนถัง เดี๋ยวนะ กิจเล่มนี้มัน งั้นผู้หญิงในชุดโบราณนั้นก็ จางโม่เฉวีย เลเวล เจ็ดสิบเจ็ด รองหัวหน้าวังชิงเฉิน พละกำลัง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ สติปัญญา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ความเร็ว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ความคล่องตัว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด อ่า ฉันเข้าใจแล้วถึงว่าทำไมมันคุ้นๆแบบนี้ไม่ผิดแน่ ฉันได้เข้าร่วมในการออกแบบห้องนี้มาแล้ว ที่นี่เหมือนในเกม The Villain ที่ขายดีที่สุดของบริษัทเราเดะเลย งั้นก็หมายความว่าเรามาเกิดใหม่ในเกมอย่างนั้นเหรอ แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาหลักๆ รายงานเมื่อกี้นี่คงจะพูดถึงเซียนดาบทั้ง สิบสามสินะ พระเจ้าช่วย งั้นก็เท่ากับว่าที่นี่คือวังชิงเฉินในเกม The Villain สินะ และฉันคือบอสใหญ่ในวังชิงเฉิน ชิงเฉินมาสเตอร์ แย่ละจุดจบของชิงเฉินมาสเตอร์ในเกมนี้ เขาจะถูกฆ่าโดยผู้เล่นที่รักความยุติธรรม ในตอนนี้ฉันได้มาเกิดในร่างนี้แล้ว งั้นก็อาจจะถูกพวกเขาฆ่าตายก็ได้นะสิ เสร็จกัน ธรรมะกับอธรรมไม่เคยเข้ากันได้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ทำไมฉันต้องมาเกิดใหม่ในร่างบอสตัวร้ายด้วยเนี่ย จะมีชีวิตต่อไปได้นานแค่ไหนกันเนี่ย จากเนื้อเรื่องของเกมวิลเลนฝ่ายธรรมะจะเข้ายึดเมืองชิงเฉินภายในครึ่งเดือนนี้ แล้วแบบนี้ฉันจะมีชีวิตเหลืออีกแค่ครึ่งเดือนเองอย่างนั้นหรอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นวายร้ายไปซะแล้วนะครับ ผมสามารถอ่านได้ที่เพจนะครับแครอทช่างกิโลนะจ๊ะ นี่ก็เป็นเพจที่เขาแปลนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะขอสัก หนึ่งพัน Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆนะ โอเคนะครับ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ จุ๊บๆ